สวัสดีครับ อยู่กับเพจ Nooker Zone นะครับ วันนี้พี่มาสอนซื้อดีเกม Free Fire นะครับลดราคาพิเศษทุกวันนะครับ 99 point เท่านั้นนะครับ ใครไวใครได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ในส่วนของการสุ่มนะครับ ก็จะมีทั้งหมัด มีทั้งหมวก F อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลดราคาวันละ 1 ID นะครับ ก็รีบๆไปซื้อกันนะครับ นอกจากนั้นนะครับ มีบริการเติมเพชรทั้ง UID นะครับ แล้วก็ปล่อยเช่ารหัสด้วยนะครับ ราคาเว็บนี้ถูกมากๆนะครับ ลิงก์สุ่มพี่ทิ้งไว้ใต้ description นะครับ คนไหนที่สนใจลองไปศึกษาแล้วก็ลองไปสุ่มกันได้นะครับ ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SQ5 นะครับกิจกรรมสาวคริสตัลอัปเดตเข้ามานะครับก็ลด 40% นะครับก็ลดไปประมาณ 600 กว่าเพชรนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ ก็คนไหนที่อยากได้ในส่วนของชุดขาวๆชุดนี้นะครับชุดไอเซอร์นะครับก็ประมาณ 900 กว่าเพชรเท่านั้นนะครับก็ตามนี้เลยนะครับเป็นในส่วนของหนึ่งในคอลเลกชันนะครับก็มาจัดกันได้นะครับสำหรับกิจกรรมนี้เดี๋ยวพี่สุ่มคร่าวๆนะครับเพราะว่ามันลด 40% เผื่อแบบโชคดีนะครับออกอะไรประมาณนี้นะครับเลือก 2 ชิ้นที่เราไม่ต้องการออกได้นะครับ ไปดูกันนะครับว่าในส่วนของเซตนี้เราจะได้หรือเปล่าโอ้โหได้ในส่วนของไอเทมเดิมนะครับก็กลายเป็นโทเค็นสีแดง5โทเค็นนะครับ โอ้โห skin ปืน ต่อกันเลยนะครับ โอ้โห โอเค ในส่วนของชุดนี้สวยมากๆนะครับสำหรับผู้หญิงก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยว พี่ไม่ได้สะสมชุดผู้หญิงอยู่แล้วนะครับในส่วนของชุดผู้ชายนะครับมาลุ้นกันบ้างนะครับ ฮิปฮอปกราฟฟิตี้ชายนะครับชุดนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวพี่สุ่มเล่นๆนะครับ และในส่วนของกระทะนะครับโอเคนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมขณะที่อยากได้ก็ลองไปสุ่มกันดูนะครับก็กิจกรรมจันทรา2หน้าเหลืออีก8วันนะครับแล้วก็ Lamborghini นะครับเหลืออีก2วันจะเป็นไอเทม rare แล้วนะครับก็คนไหนที่ยังไม่มาจัดก็มาจัดกันให้ได้นะครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตในส่วนของกิจกรรมที่กำลังจะมาถึงกันนะครับ <laughs> ในส่วนของกิจกรรมสายฟรีก่อนนะครับกิจกรรมสายฟรีนะครับแจกสนามปืนลั่นๆนะครับในกิจกรรม Free Fire ตึงศาสตร์นะครับก็ระยะเวลาตามนี้เลยนะครับน้องๆก็ตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่23นะครับน้องๆ23นี้จะหมดกิจกรรมสายฟรีนะครับวันไหนที่ยังไม่ได้ในส่วนของไอเทมชิ้นไหนนะครับตั้งแต่วันที่1เป็นต้นไปนะครับวันที่15วันที่10วันที่23อะไรประมาณนี้นะครับน้องๆเข้าเกมเล่นตัวละครฟรีถึง54ตัวนะครับกิจกรรมแจกปืนนะครับแจกทุกวันนะครับตั้งแต่วันที่10จนถึงวันที่23นะครับนี่นะครับ กิจกรรมรับกล่องนะครับกิจกรรมเก็บเวลนะครับ level up ก็จะรับในส่วนของกิจกรรมไปเลยนะครับในส่วนของไอเทมไปเลยนะในส่วนของรถจิ๊บ Golden Officer นะครับพี่อยากได้มากๆนะครับแต่เลเวลยังไม่ถึงนะครับขาดอีก19เลเวลนะครับแล้วก็ในส่วนของกิจกรรม มาสร้างห้องต่างๆตามนี้เลยนะครับก็กิจกรรม Free Fire ตึงศาสตร์ก็ห้ามพลาดนะครับนอกจากนั้นนะครับที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับย้ำนะครับว่าประมาณวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่14เข้าวันที่15นะครับวันที่15นะครับกิจกรรม M1014 อัปเกรดเข้ามานะครับน้องเดากันไหมเอ่ยว่าเป็นในส่วนของตัวไหน เดี๋ยวให้น้องเดากันก่อนนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้นะครับ นี่ Apocalypse นะครับ M1014 Apocalypse จะอัปเดตเข้ามาทั้งหมด4ตัวเลยนะครับทั้งตัวแดงตัวเหลืองตัวเขียวแล้วก็ตัวขาวนะครับนี่นะครับก็เป็นในส่วนของอีกหนึ่งไอเทมที่น้องตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีแบบลูกซองอัพเวลไม่มีลูกซองตัวนี้นะครับ วันที่ 15นะครับวันที่15ก็จะอัปเดตเข้ามานะครับนี่นะครับ ก็พี่ลงคลิปวันที่14นะครับคืนเที่ยงคืนของวันที่14ก็วันที่15อัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับเป็นในส่วนของกิจกรรมกาชานะครับกาชาสะสมรังผึ้งแบบรูปแบบนี้เลยนะครับก็อัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับคนที่อยากได้ก็ห้ามพลาดนะครับ ก็ไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับวันที่16นะครับกิจกรรมวันที่15เสร็จก็วันที่16ต่อเลยนะครับเป็นในส่วนของเสื้อคอเต่านะครับคอลเลกชันประมาณนี้เลยนะครับคอลเลกชันเสื้อคอเต่าสีดำนะครับสีขาวแล้วก็สีที่มีลวดลายนะครับอัปเดตเข้ามาวันที่16นี้นะครับน่าจะเป็นกล่องสุ่มนะครับกิจกรรมนี้น่าจะเป็นกล่องสุ่มมากกว่านะครับตั้งหน้าตั้งตารอคอยกันได้เลยนะครับสำหรับสายไฮไลท์สายคอเต่านะครับนี่นะครับ3ตัวอัปเดตเข้ามาวันที่16นี้นะครับคนไหนที่อยากได้ก็ต้องมาจัดกันแล้วนะครับยังไม่มีเพชรก็ทักมาเติมกับพี่ได้นะครับ
Okay.
ก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับไอเทมที่กำลังจะเข้ามานะครับแล้วก็ไอเทมที่กำลังมีอยู่นะครับคนไหนที่อยากได้ในส่วนของไอเทมชิ้นไหนนะครับน้องๆห้ามพลาดนะครับคนไหนที่อยากรู้ข่าวสารเกม Free Fire ก่อนใครนะครับกดติดตามช่องพี่ไว้นะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้นะครับก็ในส่วนของคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับฝากน้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามพี่ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ